เนาะไปขุด อันนี้ก็แมงขนูนค่ะเนาะ
น่ะเห็นบ่หนึ่งโต
สองคนรวมกัน เอาขูมาขูดน้อยๆเนาะเต็มขูอันนี้ก็เมื่อแหละ
เออจะว่าได้
<laughs> แม่นเต็มขูอันนี้ก็เมื่อเนาะพี่น้องแต่ว่า
ว่าจอนว่าชูบ่เต็มกระยาแล้วคุณสิเมื่อเลยได้อเราอะ
โตซับก็หลายหลายเนาะพี่น้องเฮาถิ่มก็หลายโตอยู่เพราะว่าเฮาซับหลายเนาะอันนี้ก็ซับหลายอยู่ป้านางเนาะส่วนหลายผลซับนะสะดวงบ่ได้ซับดอก
ว่าได้
<laughs> แม่น แต่ว่าโตมันบ่อยากใหญ่เนาะป้านางโตมันอยากน้อย
เอ้ตัวมันน้อยๆนะฮะ
ปีนะเฮาขุดอยู่แล้วภายนะโตสำนี่สำนี่แหละไข่ อันนี้ก็บางโตกับไข่แล้วบางโตกับย่างเนาะพี่น้องเนาะ
สี่ห้าค่ะฉันนี่กระเทิงเลยเห็นบ่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสะดวง คือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปหลายเดือนเนาะสองสามเดือน มื้อนี้
มันบ่มัน
มื้อนี้ก็มาเข้าป่ากับปะนางสามคนเนาะมื้อนี้ก็
น่ะ ได้เห็นบ่
มาขุดแมงขนุนอยู่ป่าเนาะสบายดีปะนาง
โดยสบายดี
เป็นอะไรมานอยู่บ่
ไปสามโต
ไปสามตัว ขุดอีกอ้อมให้มันทั่วต้นไม้นะ
บ่แล้วกระคุดบ่เหงาวิ่งนี่แหละ
ขุดแมงขนุนกับม้วนม้วนพี่น้อง คุ้มละหาละหก
ลืมลืมพอกินข้าวเลยดิ
ละสิบก็มีเนาะเศร้าก็มีสามสิบก็มี แต่ว่ากระเจ้าพุทธเนาะได้สาวดวงกับปานางอ่ะได้คุ้มละประมาณ หกหาสิบโต เศร้าสามสิบบ่เคยได้
แม่นแล้วค่ะว่าคนบ่มีบ่วน
ไปจักโตเลย
หาได้หาโต
ขุดอีกอ้อม อ้อมกว้างๆเลยกว่า
มันเมิดแล้วมันคุยน้อย
บ่แม่น เจ้าคุดคุมมันจ่อโพดมันบกว้าง
บอกมันแค่นี้
เปล่ามันแค่นะ
มันคุยหน่อยเด้
คุยน้อย มันคุยบ่ใหญ่บ่
อืมคุยกันเน่ซื่อๆน่ะ
เอาลองเบิ่งจะสิได้สำได้ตัวนะ เนาะไปขุด อันนี้ก็แมงขนูนค่ะเนาะ
น่ะเห็นบ่หนึ่งโต
สองคนรวมกัน เอาขู่มาขูดน้อยๆเนาะเต็มขู่อันนี้ก็เมื่อแหละ
เออจะว่าได้
<laughs> แม่นเต็มขู่อันนี้ก็เมื่อเนาะพี่น้องแต่ว่า
ว่าจอนว่าชูบ่เต็มกระยาแล้วคุณสิเมื่อเลยได้อเราอะ
โตซับก็หลายหลายเนาะพี่น้องเฮาถิ่มก็หลายโตอยู่เพราะว่าเฮาซับหลายเนาะอันนี้ก็ซับหลายอยู่ป้านางเนาะส่วนหลายผลซับนะสะดวงบ่ได้ซับดอก
ว่าได้
<laughs> แม่น แต่ว่าโตมันบ่อยากใหญ่เนาะป้านางโตมันอยากน้อย
เอ้ตัวมันน้อยๆนะฮะ
ปีนะเฮาขุดอยู่แล้วภายนะโตสำนี่สำนี่แหละไข่ อันนี้ก็บางโตกับไข่แล้วบางโตกับย่างเนาะพี่น้องเนาะ ตาเสียดายตัวเฮาซับ
มันหน่อยเนาะ
จักโตคุมนี่
เขาก็ได้สามตัวมันคู่หูบนยัง
ได้อยู่ฮอดหาฮอดหกโพขวดอีกอ้อมหมดเลย
โต อ้อมยังหูมันบ่ได้ไปพุ่น
บ่ไปก็อ้อมไหนมันมีมันมีอ่ะนะมันก็จะเอื้อนอีหยังว่าบ่เป็น
มีหยัง มีติ๊กนิกหยัง
มันก็มีอ้อมมันแหละเฮาคุดให้
โอ้ยโอ้ยมันก็ห่างมันสำนีมันก็มีสำนีเลย
มันสิกล นี่ควายนี่คือควายจิโร่นี่อ้นอ้น
เมื่อแล้ว
ว้าไม่นี่ให้ปานางไปตัดฟืนเห็ดทานหลายได้ไหมกะ ปานางพี่พี่ทางพี่ ไปพูดเปลี่ยนขอบ่ พอสิคุดได้บ่หรือบ่ เอานี่ สิให้ปานางจับกล้องให้เนาะพี่น้อง สิคุดบ่หรือสิจับกล้องให้ อ้าฮ้อน
พูดแล้ว
เข้ามาในป่านี่บ่มีหอนลมพี่น้องเอ้ยใครแต่มันบดอยู่ป่ามันห่มแน่ อย่าบอกได้บ่ได้นะสองคุยบ่ได้นะอ้อม รู้เข่าแล้วตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วตอนนี้สิฮอดสองโมงแล้ว แต่ว่าข้าวเที่ยงยังบ่ได้กินเนาะ
ยังมากหก
ป้านางนะเพิ่นข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กิน
หนึ่งตัว
เห็นคนอื่นคุดคือว่าได้แล้วก็คืออยากมาคุด
สองตัว
มาคุดกระมวนอยู่พี่น้องคันมาแต่เช้าก็คือสิมวนกว่านี้อันนี้เฮามาตอนเที่ยงเนาะตอนสิบเอ็ดโมงหากะพากันเข้าป่า
คิดพอแล้วมาก
<laughs> คิดอยากมายามใดเลยก็มาเนาะ
ตามเซเว่นอีเลเว่น
ถ้าอยู่กับป่ามันห่มเนาะแต่ว่าบ่มีลมมันฮ้อน คันไปคุดอยู่นอกเพราะว่าแดด <laughs>
จะเอาแดงๆสิ
แมน ยุงก็หลายหลาย
ยุ่งที่บ่
แจ็คโตอะไรนับอยู่บ่ สามตัวนี้แม่นบ่สามหรือสี่
สี่เลย
สี่แล้วบ่ คอยพูด
มันสร้างหน้า
เฮามากับบ่าวจอนเนาะบ่าวจอนหมดกับไปทางหนึ่ง เพิ่นปล่อยเฮาอยู่ป่าสองคน ตอนนี้ก็สิลงป่าเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าป่านี่เฮาบ่เคยเข้ามา <laughs> คันลงก็แม่นไปฮอดบ้านดงหมากยาง
ไปขอเขากินอยู่เนาะ
แม่นสิหายก็จับไปหลัดอายุพุ่นแล้ว <laughs> แท็กซี่สอดอันทางใดบ้านดงหมากยางกะ มันกับบ้านกว้างแน่เนาะ
คือฝนก็คือสิตกเนี่ยแหละ
บ้านเพิ่น เมื่อวานนี่ตกได้แถวเพื่อนเฮาเนาะ ตกแป๊บเดียวหนึ่งแล้วก็เศร้า มีหอมเหมือนแดงเนาะอยู่ในป่า
อืม
คือว่าเข้ามาลึกๆจากโตฮอดละบ่ซีบนะ
เทละสองเทละหน่อย โอ้ยหอดแล้วว่ะ
ฮอดละบ่ซีบป้า โตกระดำดำของบ่จอนเด้โตแดงบ่แดง
เอาเราใส่ของห้ามาใส่อันนี้
เอาว่าใส่คู่ขี้ดินมันบ่คู่เนาะ
เออ ทีนี้มันบ่ออก
ได้อยู่สามควายเลยได้สิบห้าโตสามควายน่ะ <laughs>
อย่าเผาชวนเมื่อเลยคนกำลังเอาอยู่นี่
ทายอยู่หันก่อน พอเต็มขู่แล้วข่อยสิพาเมื่อ พอเต็มขู่บ่พาเมื่อดอกอยากเข่าก็อดเอา
จะว่าเขาได้
<laughs>
จะว่าได้
มือจะโพงคือมือค่ะบ่
บอกมือคอยละ
นี่ยังจะเบิ่งมือค่ะ
มือคอยละมืออันนั้น
มือโพงตั้งแต่คุ้มที่หาหมดตั้งแต่เฮาขามาใหม่ๆ
มือคอยละพันพื้นคู่มือ มือด้าน
มือได้ ขุดอ้อมเลยนี่ควายเบื้องนี่ก็มี
ก็มีนี่แล้วคอยเอาเลยนี่นะ
หอดเลยสิบตัวค่ะว่าคุมนี่
อืม กาย
ตายแล้วบ่ ตอนนี้ก็ท้องห้องอยากกินข้าวแล้ว
มันว่าอะไร มันว่า
โอ้
มันว่าได้ไงมันว่าหิวข้าวอ่ะ
มันมันห้องอะมันแบบหิวข้าวแล้วมัน
อืม
กระเพาะถามหาแล้ว
หิวก็หิวแล้ว แข่งขาโบพาไป
บ่แข่งขาเพิ่นยังอยากคุดแม่ขนูน เมื่อหนาสิมาคุดอีก เบิ่งห้องปะนางเอานะ กิดินก็หลายหลาย ในตัวมัน
เอาใส่กวดเนาะใส่กวดแล้วก็มาทา
ฮะ ปะนาง ฮาว่าซับนี่หลายกว่าตัวอันเป็นนี่
เออเมื่อก็บ่ได้หย่ำ
<laughs> ก็บ่ได้หยัง
<laughs> เมื่อเราบ่ได้หย่ำบดบดเลย
ไป หาค่อยอื่นไปทางบ่อจอนค่ะ เมื่อแล้วบ่
แล้วถ้าคุดคุยนี่ก่อน
คุดคุยนั่นอีก
ไม่กำลังเห็นเลยบอกก่อน
เดี๋ยวพาพาเมื่อได้บ่ สะดวกกับคุดหลายคุ้มเลยเนาะหากับสิมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
ทำในใจก็จะคุดคุยหนึ่งก็อยากได้หลายๆอยู่ดอก
พ่อคุยละสามสิบโตคือบ่าวจอนเด้เนาะ บ่ว่าพนาคันคุยโตใหญ่นี่ฮะว่าได้เต็มคู่เลยซุมเฮาน่ะ อันนี้โตมันน้อยมันนานเต็ม
น้อยเนาะ อันธรรมดานี่อันเขาว่าว่ามันอยู่ในกกอันนั้นแต่อันนี้ค่ะ
ต้นเนี่ย
กกมะขามในขนุนอันนี้ค่ะ
เอาอันนั้นก็ต้นน้อยต้นหมอกตัวแดงก็มี
บ่ไม่ขนุนอันนี้ล่ะ
เอามือข่อยสั่น ยิ้วเข่าแห้งหมดจากมือสั่นพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเราเทละซอง
จะเบิ่งเบิ่งมือหาสั่น
อืมลงแดงเลยนะ
<laughs> ลงแดง
อืม
ขึ้น
ลงแดงหิวเข่าหาโต
บ่
หมดไป หา หาแล้วก็หกเจ็ด
ซับปะจ้ะ มันมีตัวหมอกฮะสิใหญ่กว่าตัวแดงตัวนี้
ค่ะ เจ็ด
ตัวหมอกหมอกใหญ่ๆฮะสิใหญ่กว่าตัวนี้อีกเนาะปะนาง
เจ็ด
อันนี้นะมือนะถือศพมือมันได้แต่ว่าบ่ได้ใส่เนาะเอามือเลยจกเลย ถือมาซื่อๆศพมือนะ <laughs>
ใส่เห็นยัง อ่ะ
มันจกมันจกอันนี้บ่คักจกขี้ดินบ่คัก จกอันนะฮู้ไหมคะนูน ไม่ได้เป็นฮู้สำหรับปะนาง
อืม
ถามเองก็ตอบเองได้เดี๋ยวนี้ <laughs> มันแบบมันมันเป็นยังก็มันอนนาลงไปแล้วมันอนนา
ว่าแล้วนะ มันลงไปมันก็เห็ด
ดุดดุดไปเลยบ่
เห็ดมันดุดอยู่
แล้วมันอัดเนาะ
อืม หมดแล้วได้เจ็ดโต
เจ็ดตัวไปหาหูใหม่
เยี่ยมเจ้า
คุณลองเบิ้งว่าอ่าน ขี้ชะแนงตัวขี้ชะแนงบ่
โอ้หาใหม่
อย่าตีมันมันกินอิ่มมันก็ไป
มา มาอันนะบ่
นะ
มาเกลือยุงบ่
อ่ามาเกลือยุง มันขาดอาหารแล้วอ่ะ
โอ้ยสิเต็มขูดน้ำขี้ดินนี่แหละ
ใช่ใช่เลยนะมันบ่ฮัดอ่ะ
เป็นวัดเลย เอาเป็นวัด
เป็นโลดวัดนำเยอะเป็นจังหวัดใครได้มันเป็นจังอำเภอนี่แห้งใหญ่กว่าจังหวัด
ประมาณเลย
นาน
ส่วนมีคุย
ขนาด
ตาลายบ่จับ
ขนาดขุดเป็นได้ฮะ
บ่ได้ว่านะว่าขุดเป็น เป็นวัดเด้อพี่น้องเอ้ย ขุดไปน้ำกันนะไปน้ำ โอ้ยมันอันนี้คุยคุยมันขีดตัว
ผมบุญอุ้ยปุ้ย
อุ้ยบ่เอาแบบนั้นบ่เอา นี่แต่ห่างไม่เลย มันเป็นน้ำเสียมนี่แหละมันบ่หมานน่ะ
อืมติเสียมอีกแล้วเด้อ
นี่ ตัวนึง โอ้ยเสียมค่ะ ถ้าพังไม่เสียมก็สิฮักเลย คุยตัวนี้มันงามๆเลยคือบ่ได้
ได้สองหูละสอง
สองเลยเนาะตัวนี้เนาะตามไปเลยได้ตัวนึง แต่ว่าเมื่อป่าเฮาเลยประจักษ์ทาง บ่ได้หูทางออกเด้อ ทางก็นั่งลงป่าเลย
แม่นบอกคุยนะ
แม่นนี่คุยนี่นี่คุยนี่
อืม
ทำบตัว เห็นอยู่ปะ
เห็นหอดหูมันพุ่นแล้ว
โอ้ยไม่สิแทงตา
อืม
พนางจะได้อุ้มแม่เลย นี่ หนึ่งโต
อืม
แต่ตัวเดียวนี่แหละ หูปวกบน มีตัวเดียวควยนี่นะ สอง สาม
อืม
โอ้ย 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 <laughs> ซับซับหางไม้ซับหางไม้ สี่ แต่บ่หาตัวหอดอยู่บ่ หมดแล้ว
ผู้เสียงเสียงบ่จอน
บ่ ฮะ
เสียงบ่จอนชับอันอันหางไม้ตุบตุบ
คุณเป่าเขาเดิน เพื่อบ่เห็น
ป้าสิหลายอะไรเนาะ เอเล่
ซับอ่ะ
เดี๋ยวตัวเดียว
เดียวเด้โถ
อืม หมดอะไรมาเอาไว้ให้มันปงปะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้สะดวงกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็สิพากันเลาะขุดแมงขนูนแล้วก็เลาะออกเมื่อเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็หิวข้าวแล้ว เป็นเวลาอยู่สองโมงแล้วตอนนี้นะ <laughs> ผู้เว้าเนี่ยก็ใจสิขาดแล้ว
อืม กาแฟหมดฤทธิ์แล้วนะ
กินกันกาแฟนมผุละทงเนาะแล้วก็มา แต่ตอนนี้นะกาแฟนมมืดแล้วก็เลยว่า มืดแห้งวะ
หมดฤทธิ์แล้ว
<laughs> มืดลิดปะนางวะโดยเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
โดยบ๊ายบายปะนาง
บ๊ายบาย
เอฟ ซี บ่เห็นปะนางแต่โดนเลย เอฟ ซี คิดฮอดแล้วบ่จัก
อืม ป้านางยังเหมือนอยู่เหมือนเดิมเด้อ
<laughs>